ดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จากช่อง Magic of Healing พลังงานแรนดอมนี้เป็นพลังงานโดยรวม อะไรดีๆรับไป อะไรไม่ดีปล่อยผ่าน รับแต่พลังงานบวกๆไปเท่านั้นนะ ตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ เหมือนมีใครบางคนอยากจะติดต่อมาหาคุณ ซึ่งเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว คนที่เคยอยู่กันเป็นครอบครัวกันแล้ว แต่งงานกันแล้ว มีเจ้าตัวเล็กด้วยกันแล้ว แต่ก็มีปัญหาบางอย่างที่ต้องตัดจบความสัมพันธ์นั้นไป แต่เรามองว่าเขาอะเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก เขายังแอบส่องแอบมอง คุณอาจจะส่องมองคุณในโลกโซเชียลหรือว่ารับรู้เรื่องของคุณผ่านคนรอบข้างของคุณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความรู้สึกของเขาอะมันยังวนเวียนอะเพราะเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และความรู้สึกของเขายังวนเวียนอยู่กับคุณนะคะ เหมือนเขายังมีความรู้สึกดีๆ เขายังอยากจะมอบอะไรดีๆให้กับคุณอยู่ แต่เราไม่รู้นะว่าคุณอะมีปัญหากันเรื่องอะไร แล้วก็ตัดจบกันด้วยเรื่องอะไร แต่เขาเสียใจแน่นอนค่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาอยากจะกลับมาแก้ไข กลับมาขอโอกาสจากคุณอะเพราะเขา รู้สึกว่าการที่มีคุณอะมันรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นเหมือนคุณเป็นทุกๆอย่างสำหรับเขาอะค่ะ คุณเป็นเดอะซันให้กับชีวิตเขา ซึ่งบางคนอะอาจจะมีการไปขอร้องอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีการไปขอพรขอให้คุณและเขาได้กลับมา ได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งอะ ซึ่งด้วยพลังงาน Page of Cups อะค่ะ ซึ่งเขายังลังเลเขายังไม่ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าเขายังจะกลับมา เขาจะติดต่อกลับมา หาคุณดีไหมเพราะ การที่เขาส่องเขามองแล้วเขาเห็นคุณอะ นิ่งมากไม่สนใจเขาเลย แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะ ให้โอกาสเขาเลยค่ะ เหมือนความคิดของเขานะคะ แต่เราไม่รู้ว่าคุณนึกคิดยังไง แต่ด้วยความคิดของเขาเขาคิดว่าคุณน่ะนิ่งกับเขามากๆ คุณดูเย็นชา คุณดูนิ่งเฉยกับเขามากๆ ดูเหมือนไม่ได้สนใจเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วย The Lover ขึ้นมาปิดจบใบสุดท้ายอะเรามองว่าคุณสองคนอะจะได้กลับมา ครองคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเราคิดว่าการที่เขาตัดสินใจที่จะติดต่อกลับมาครั้งนี้ คุณยังจะให้โอกาสเขาอยู่นะคะ ใต้สำรับไพ่อะค่ะ เป็นหกไม้เท้า เป็นชัยชนะ เป็นการเฉลิมฉลองอะค่ะ เป็นความสำเร็จที่หวังไว้อะค่ะ ซึ่งเรามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะกลับมาสานสัมพันธ์กันเหมือนเดิม แล้วเราขออวยพรนะคะ ไม่ว่าคุณสองคนจะมีปัญหาอะไรกัน ถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังรู้สึกดีต่อกันอยู่ ก็ขอให้กลับมาแก้ไขหนังสือเล่มเดิม อาจจะไม่จบเหมือนเดิม อะไรที่มัน ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปค่ะ ซึ่งคนเราบางคนน่ะ ถ้าไม่เกิดสถานการณ์แบบนี้ก็จะไม่ปรับเปลี่ยนตัวเอง และการที่เขาคิดที่จะกลับมาหาคุณ เพราะเขาคิดว่าเขาก็คงคู่ควรกับคุณ แล้วคุณก็คู่ควรกับเขา เขามองคุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดสำหรับเขา เขาถึงเลือกที่จะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราขอให้คุณปรับความเข้าใจกัน แล้วก็หันหน้ามาคุยกัน ขอมอบความรักความสุขสมหวังให้กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ